สวัสดี วันนี้ เจ๊หมวยจะแกงเขียวหวานไก่ นี่ นี่คือ คืออะไรอะ <laughs> ถ้าพูดแล้วจะสุภาพไหมเนี่ย อ่า สุภาพเนาะ ส้นตีนไก่ เออ แล้วก็นี่ ไก่แก่แม่ปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เครื่องแกงเขียวหวาน ง่ายๆ แบบคนอยู่ในกรุงเทพ แกงง่ายๆ ได้ใจความ นี่มะเขือสดๆเลยนะ จากสวน จากสวน สวนที่ไหน สวนที่สำนักงานเขตบึงกุ่ม สำนักงานเขตบึงกุ่มอ่ะ คนทำงานเขตเนาะ เขาก็ปลูก แล้วเขาก็เอามาขายให้เรา นี่น้ำกะทิ แกงไก่ใส่มะเขือ เขือสดๆ นี่นี่สดๆเลยนะ สดมากเลย สด สด ดูดิ ดูคั่วดิ สด สดมาก เพิ่งจะเด็ด เพิ่งเด็ดมา ไปซื้อที่สวนเลย คนทำงานเขตเขาปลูกขาย นี่ เดี๋ยวเจ๊หมวยก็จะเอาไก่ไปต้มก่อน ต้มให้เนื้อมันนิ่มๆฟูๆ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็น แล้วก็จะแกง นี่เครื่อง นี่กระชาย อืม นี่เครื่องแกง เครื่องแกงมีกะปิด้วย โอเค โอเค น้ำเดือดใช่ไหม น้ำเดือดแล้วเอาส้งตีนไก่อะ <laughs> ส้งตีนไก่อะใส่เข้าไปอะ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ เราอยู่ชีวิตเราอยู่ในเมือง เราต้องแบบอยู่ง่ายๆ ใส่กะปิไปก่อนนะ คั่วกะปิก่อน แกง แกงเขียวหวานไก่ สูตรของเราไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร คั่วกะปิ เอากะปิไปคั่วกับน้ำ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงเขียวหวาน เคี่ยวเครื่องแกงเขียวหวาน เคี่ยวเคี่ยว เสร็จแล้วก็เอากระชายใส่ไปนิดนึงก่อน กระชาย เคี่ยวเคี่ยว สูตรของเราไม่เหมือนใคร เดือดเดือด เดือดเดือดแล้วใช่ไหม ใส่กะทินิดนึง กะทินิดนึง เพราะเราแกงไม่ให้มันแตกมัน เราก็จะไม่ใส่กะทิ เคี่ยวกะทิให้เป็นน้ำมัน แล้วก็คนๆเข้าไป กูเลงกูเลงกูเลง เดือดอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะใส่ ส้งตีนไก่ ส้งตีนไก่ของเราแช่น้ำเย็น อวบอวบ อวบอวบเลย เด้งดึง เด้งดึง เด็ดใบโหระพาเล็บดำปีเลยยางโหระพานี่ เด้งดึง เด้งดึง ใส่เข้าไป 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 ส้งตีนไก่ ใส่ส้งตีนไก่เสร็จ เขี่ยเขี่ยให้มันซึมซาบ ซึมซาบ เคี่ยวเคี่ยว อ่า ตอนนี้น้ำ ไก่เดือดพล่านๆแล้ว ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นเนื้อไก่แล้ว ใส่เนื้อไก่ลงไป เนื้อไก่ลงไป อืม เนื้อไก่ลงไปแล้วก็เขี่ยเขี่ยคนคน เขี่ยเขี่ยคนคน อืม เขี่ยคนคน ไก่ใส่เสร็จแล้วก็กะทิใส่เข้าไป อืม กะทิเข้าไป กะทิกะทิ แกงแบบไม่ให้มันแตกมันไง ไม่ให้แตกมัน ทีนี้ก็เดือดปุดปัดปุดปัดเลย ปุดปัดเลย เอามะเขือ นี่ จวกเข้าไป มะเขือ จวกเข้าไป อืม ดูดิ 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 อืม เขียวหวาน เขียวหวาน ปุดปัด ปุดปัด นี่ ใส่เข้าไป เข้าไป สวยเนาะ อันนี้ไม่ได้เปิดแฟลช ถ้าเปิดแฟลชแล้วมันขาว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เดือดปดปัด ปดปัดเลย ปุดปัดเลย โอ้ย เดือดมากๆเลย โหระพา จ้วกเข้าไป นี่ โหระพา ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส สุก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  เจ๊หมวย บ้านเจ๊หมวยไม่กินรสเข้มข้นนะ กินแบบว่า เพราะว่ามันใส่กะปิแล้วไง มันอร่อยแล้ว ไม่ต้องใส่ชูรส ใช้ได้